ครับวันนี้ก็สวัสดีท่านที่ติดตามนะครับอ่าสวัสดีท่านที่อ่าแวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับรวมไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีเรื่องราวอ่าที่น่าสนใจมาเว้าสู่กันฟังคือเก่าเหมือนเดิมนะครับอ่าในคลิปนี้ก็จะอ่ามีประเด็นนะครับที่น่าสนใจนะครับเป็นประเด็นของมหากาพย์หรือว่าเป็นอ่าตำนานนะครับที่เล่าขานกันมา อ่าฮอดปัจจุบันนะครับแต่ว่าอาจจะมีตำนานหน้าใหม่ๆเกิดขึ้นมาอีก อ่าหลายบทหลายเรียนนะครับอ่าอ่ามื้อนี้ก็จะเว้าสู่กันฟังนะครับอ่าพอดีนะครับแวะไปอ่านในกลุ่มเลี้ยงหนูนะครับมันก็จะมีโพสต์ของอ่าสมาชิกท่านหนึ่งนะครับอาจจะโพสต์ถึงอ่าเรื่องราวการเป็นลูกฟาร์มเนาะในอ่าระยะเวลาสองปีนะครับมีอ่าข้อตกลงกำหนดกฎเกณฑ์นะครับว่าจะรับซื้อกันคืนนะครับในรายละเอียดอ่าตรงนั้นนะครับซึ่งนะครับมันก็จะเมื่อจะฮอดตอนที่เขาจะขายนะครับอ่าเขาก็จะทักไปนะครับหาแม่ฟาร์มนะครับอ่าว่าจะให้มารับซื้อนะครับแต่ว่าอาจจะด้วยภาวะเศรษฐกิจหรือว่า อ่าการค้าขายหรือว่าโรคโควิดต่างๆนะครับในการเดินทางหรืออ่าเรื่องใดก็ก็แล้วแต่นะครับอาจจะบ่มีการรับซื้อกันหรือว่าอาจจะ บ่ายเบี่ยงนะครับไปซึ่งเรื่องราวตรงนี้นะครับมันก็จะ บ่ได้พึ่งมีนะครับในการเฮ็ดลูกฟาร์มนะครับแล้วก็ เมื่อฮอดเวลาหรือว่าถึงเวลานะครับบ่มารับซื้อกันคืนหรือว่าอาจจะมีข้อแม้หรือว่าอาจจะมีมีเหตุผลเรื่องราวต่างๆนะครับที่เราจะอธิบายหรือว่าอาจจะเป็นการประวิงเวลาหรือว่าอาจจะเฮ็ดให้ ระยะเวลายืดออกไปเพื่อที่จะให้สามารถจัดการของตัวแม่ฟาร์มเองได้ก่อนก็แล้วแต่ก็ตามแต่นะครับอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของอาการที่เขาเป็นแม่ฟาร์มนะครับที่จะบ่มารับซื้อคืนนะครับแต่ว่าอาจจะมีมีเหตุมีผลหลากหลายประการแตกต่างกันไปแต่ละท่านแต่ละฟาร์มนะครับซึ่งหลายปีที่ผ่านมานะครับท่านก็จะเห็นตำนานบ่ว่าจะเป็น ฟาร์มดังๆหรือว่าฟาร์มที่กำลังดังนะครับในโลกออนไลน์ในโลก YouTube หรือว่าในโลก Facebook นะครับเกิดขึ้นมามากมายหลายท่านหลายคนก็จะเดินตามนะครับเฮ็ดธุรกิจเฮ็ดเป็นลูกฟาร์มหรือว่าเฮ็ดเป็นเครือข่ายหยังก็ตามก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้นะครับในวิธีการหรือว่าในหลักการคิดหลักการเฮ็ดมันก็จะคล้ายๆกันนะครับซึ่งอาจจะเป็นระบบลูกฟาร์มมีการรับซื้อคืนมีการรับประกัน มีการรับประกันตลาดรับประกันนู่นรับประกันนี่นะครับแต่ว่า พอระยะเวลาผ่านไปนะครับ มันก็จะเห็นถึงเรื่องราวนะครับหรือว่าที่ไปที่มา ของสินค้าหรือว่าของการตลาดจริงๆแล้วนะครับว่าแต่ละท่านแต่ละคนอาจจะหาทางออกหรือว่าหา สิ่งที่เจ้าของเฮ็ดแล้วมันไปบ่ได้สิหาทางออกแบบใดอ่าสิไปแบบใดนะครับหรือว่า อ่าแม้กระทั่งนะครับอ่าบางท่านก็หายจากวงการไปเลยหรือบางท่านก็เป็นอ่าเป็นกราฟนะครับอ่าทั้งขึ้นทั้งลงทั้งผุดทั้งโผนะครับอ่าอันนั้นก็ว่ากันไปแต่ละท่านแต่ละแต่ละคนอ่ามันก็จะมีตัวอย่างให้เห็นกันอยู่นะครับดังๆก็จะประมาณจักอ่า สามสี่ ท่านนะครับที่มีกรณีอ่าเป็นแม่ฟาร์มแล้วบ่ บ่รับซื้อคืนแล้วก็อ่าบ่รับผิดชอบในตรงนี้ไปแต่ว่าอาจจะด้วยเหตุผลอ่าหลากหลายประการอ่าเรื่องเรื่องอ่าโรคโควิดเรื่องอาการขนส่งบ่คุ้มค่าอ่าหนูน้ำหนักบ่ถึงนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปรายละเอียดตรงนั้นนะครับ อ่าแต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะครับมันก็จะเมื่อเฮากล้าคิดอ่ากล้าเฮ็ดหรือว่ากล้าทำแล้วนะครับสิ่งที่จะต้องตามมาก็คืออ่ากล้าที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่เจ้าของคิดเจ้าของเฮ็ดนะครับในตรงนั้นไปอ่าอย่าให้คนติฉินนินทาได้นำก้นนำหลังอย่าให้มันเป็นตำนานตำนานที่เล่าขานตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่อย่าให้คนได้เล่าขานในด้านที่มันบ่ดีในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดเจ้าของอาสร้างไว้นะครับแต่ว่าคนที่จะมาเดินเดินรอยตามนะครับอาจจะ ลำบากนะครับหรืออาจจะ เฮ็ดแล้วนะครับคนบ่เชื่อถือกะกะว่ากันไปกะในตรงนี้ก็จะมาเล่ามาเล่าสู่กันฟังครับสิ่งทุกอย่างนะครับเมื่อเฮาเฮ็ดไปแล้วนะครับมันก็จะมีที่ไปที่มาแล้วก็มีความสำเร็จแล้วก็มีการรับผิดชอบถ้ามันบ่สำเร็จเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดไปเพียงลำพังเพียงคนเดียวนะครับเพราะว่าเฮาก็จะ เฮ็ดให้คนอื่นมาฝากความหวังความฝันหรือว่าฝาก ธุรกิจหรือว่า เป็นการฝากอนาคตในทางธุรกิจหรือว่าในทาง ผลผลิตไว้กับเฮานำนะครับที่เฮานำที่เฮานำเสนอบ่ว่าจะเป็นการนำเสนอตลาด นำการเสนอธุรกิจที่เฮาเฮ็ดว่ามันสามารถ ไปได้ไปรอดนะครับอันนี้ก็จะขอฝากไว้นะครับ สิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับบ่ได้ว่าเฮ็ดแล้วมันสิ ผิดนะครับเฮ็ดแล้วมันสิถูกนะครับแต่ว่าหลักใหญ่ใจความก็คือว่าเฮ็ดแล้วนะครับเฮาก็จะต้องมีความรับผิดชอบในการที่เฮาเฮ็ดเฮาพูดเฮาทำ อ่ากับไว้กับคนอื่นที่ อ่าฝากความหวังไว้กับเฮาก็เท่านั้นเองนะครับสิ่งใดนะครับที่ผมเว้าไปแล้วนะครับมีเหตุมีผลนะครับท่านก็จะเอาไป อ่าคิดแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็พิจารณาเบิ่งนะครับอ่าในคลิปทุกคลิปนะครับผมก็จะเฮ็ดไว้นะครับว่ามันก็จะมีทั้งแง่คิดแล้วก็มีทั้งข้อแนะนำอยู่ในคลิปคลิปเดียวแต่ว่าท่านจะเอามุมมองตรงใดไปใส่ก็แล้วแต่ท่านที่จะคิดแล้วก็วิเคราะห์ออกมานะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาเว้ามาเล่าสู่กันฟังนะครับในตำนานนะครับที่ ยังมีชีวิตอยู่หรือว่าตำนานที่เล่าขานกันมาเป็นบทเรียน หลายๆบทของการเลี้ยงหนูของเขานะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สวัสดีครับ